เคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้จะมา ดัน ไม่ใช่เรียกว่าดันสิ เรียกว่าสุ่มหมัดมังกรฟ้านะ คือแบบเฟี้ยวนะ ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่า ก็ปิดนี้ก่อน แต่น่าจะได้แหละ งบ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เพชร ไปครั้งแรก โอ้โห เข้าเลย โอ้โห เข้าสองเลย เขาบอกว่ามันมาง่าย โอ้โห ครั้งนี้น่าจะไม่ได้นะ โอ้โห มา มาครั้งที่ มาอันที่สี่แล้วนะ อันสุดท้ายน่าจะได้ยาก โอ้โห สกินคู่หู โอเค ได้ละ ได้ไหม โอ้โห โอ้โห ได้ไหม โอ้โห เกลือเน้น สุ่ม สุ่ม ยันก็สุ่ม โอเค ได้แล้วครับ มังกรหยก เอ้ย มังกรหยกเนี่ย มังกรฟ้า โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยครับ ขอบคุณครับ ลืมพูดไปหมดประมาณ ผมมี สามพันเก้าร้อย ใช่ไหม หมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรมั้ง ใช่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร ไปครับ สวัสดีครับ